และนี่ก็คือประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ค่ะ น้ำส้มควันไม้เป็นน้ำสีน้ำตาลได้จากการเผาถ่าน ช่วงที่เก็บออกมาเป็นช่วงที่เผาไม้แล้วกำลังเป็นถ่าน จากควันสีขาวกลายเป็นสีเทาอุณหภูมิที่ 300-400 องศาเลยนะ ส่วนประกอบเขาก็จะมีน้ำ 85% กรดอินทรีย์ 3% และส่วนประกอบอื่นๆที่เป็นสารอินทรีย์ 12% มี pH เท่ากับ 3 ค่ะ เป็นกรดน่าดูเลยนะคะ เคยลองเอาไปฉีดพ่นพืชผักเพียวๆ ผลปรากฏว่าใบไม้ไหม้หมดค่ะ จริงๆ ต้องเอาไปเจือจาง 50 เท่าเลยนะคะ กว่าจะเอามาใช้ฉีดพ่นได้ ตัวที่ให้ประโยชน์ในน้ำส้มควันไม้นั่นก็คือตัวที่ให้ฤทธิ์กัดกร่อนนั่นเองค่ะ ที่ทำให้ใบไหม้ เจ้ากรดอินทรีย์ 3% นั่นแหละค่ะ มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อ ฆ่าได้ทั้งเชื้อราแบคทีเรีย แต่บอกก่อนนะว่าใช้ได้ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น ต่อมาก็จะเป็นสารประกอบฟีนอลออกฤทธิ์ในการควบคุมการเจริญเติบโตของพืช เอาไปฉีดพ่นแล้วงามดีใช่ไหมล่ะคะ เขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นฮอร์โมนพืช จากนั้นก็จะเป็นฟอร์มาลดีไฮด์น้ำยาแช่ของสด กลิ่นเหม็นกลิ่นแรงมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อกำจัดแมลงได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็นเมทานอลรู้จักกันดีนะคะ กินแล้วออกคาวบ่อยๆ เป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อกำจัดเชื้อโรคได้เหมือนกันค่ะ นอกจากเอาไปใช้แล้วก็อย่าเผลอทานเข้าไปนะคะ อันตรายต่อคนได้เหมือนกัน